ข่าวดีดี ชาวไร่มันสำปะหลังไชโย เงินเข้า ห้า เมษายนนี้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยสุผู้สุคนเด้อค่ะ มาพบมาพ้อกับคนกระจายข่าวอีกแล้วค่ะมื้อนี้ทางช่องก็มีข่าวสารมากระจาย ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวสารดีๆนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนกระจายข่าวนำแน่เด้อจ้า และเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮามาเข้าเนื้อหาข่าวกันเลยนะคะ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม โอนเงินให้เกษตรกร ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ถอนเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงครั้งที่ห้า วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง ราคาประกันรายได้หัวมันสดเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ สองบาทห้าสิบสตางค์ สอง ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงกิโลกรัมละ สองบาทสิบเก้าสตางค์ ส่วนต่างชดเชยให้เกษตรกรกิโลกรัมละ สามสิบเอ็ด สตางค์ สาม เกษตรกรที่จะได้รับเงินชดเชยได้แก่ผู้ที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม ที่แจ้งระบุแปลงปลูกและวันเก็บเกี่ยวในทะเบียนเกษตรกรระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่ ได้สิทธิ์บ่เกิน หนึ่งร้อย ตันต่อครอบครัว รับสิทธิ์ได้ครั้งเดียวเท่านั้น ข้อมูลโครงการประกันรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม งวดที่ห้า โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรในวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สำนักงานธกสจังหวัดศรีสะเกษ มาเบิ่งกันนะคะว่ามีสาขาใดๆแน่ๆ สาขาพยุ หนึ่งราย สาขาภูสิงห์ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ราย สาขากันทรลักษ์ สองพันหกสิบเอ็ด ราย สาขากันทรรม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย สาขาขุขันธ์ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ราย สาขาขุนหาญ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง ราย สาขาถนนพระวิหาร หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย สาขาน้ำเกลี้ยง สามร้อยสิบห้า ราย สาขาโนนคูน สามสิบห้า ราย สาขาเบญจลักษ์ สี่ร้อยแปดสิบห้า ราย สาขาปางกู หกสิบสี่ ราย สาขาโพธิ์ศรีสุวรรณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย ทั้งเบิดนี้ก็คือการโอนเงินนะคะ วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม ของโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม ค่ะ ทางช่องก็ต้องขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องที่จะได้รับเงินนี้เด้อค่ะ ที่รอกันมาโดนเนาะ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยสุผู้สุคน และหากท่านมักติดตามข่าวในทุกๆมื้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนกระจายข่าวนำแน่เด้อค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องคนกระจายข่าวนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยสุผู้สุคน จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้สะก่อน สวัสดีค่ะ